ค่ะไปดูกิจกรรมดีๆของน้องๆในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ นักเรียนโรงเรียนวิชิตสงครามค่ะเข้าร่วมกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บรรยากาศที่บริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทว น้องๆโรงเรียนวิชิตสงครามค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สามสิบสี่ คน เข้าร่วมกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดภูเก็ต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับภายในกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ก็จะมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไฟป่า อย่างเช่นสา สาเหตุของการเกิดไฟป่า ผลกระทบของการเกิดไฟป่า อุปกรณ์การดับไฟป่า รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็จะได้มีการสาธิตวิธีการดับไฟป่าให้กับน้องๆ รวมถึงได้ทดลองปฏิบัติการนะคะในการดับไฟป่าอีกด้วยค่ะ ก็สร้างความรู้องค์ความรู้พร้อมกับการได้ลงมือทำนะคะได้ปฏิบัติเองก็ถือว่าเป็นการเปิดโลก เปิดโลกให้กับน้องๆ ได้ศึกษาถึงธรรมชาติ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติต่อไปค่ะ